สวัสดีครับอีแต๋นฟอร์ยูครับผม วันนี้วันที่ 12 นะครับ 12 มีนาคมนะครับ เรียกว่าเป็นรูปหายากเลยนะครับ รูปนี้เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยลูกค้านะครับก็จะเสร็จแล้วก็จะให้ส่งเลยนะครับ แต่ก็ล็อตนี้นะครับก็จะมีบางท่านนะครับ เดินทางมาตรวจรถก่อนที่ให้เราส่งนะครับ อย่างคันสีเขียวนี้กับสีน้ำเงินอันนี้นะครับ เป็นรุ่น 2 ตันนะครับ ก็ลูกค้าจะมาตรวจวันจันทร์นะครับ อย่างคันนี้นะครับมีอีกคันหนึ่งเป็นรุ่น 3 ตันนะครับ ผมก็จะต้องรอให้ครบ 2 คันก่อนถึงจะส่งได้อย่างคันสีเขียวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือจะมีเซตของเขานะครับ2 3 4 คันก็แล้วแต่นะครับ ก็คือต้องรอให้ครบเซตนะครับ แล้วก็ส่งได้ส่วน คันสีเทาดำนะครับ ก็ไปพร้อมกับอีกคันหนึ่งวันจันทร์นะครับ แล้วก็มีคันสีฟ้านะครับ ก็ไปพร้อมกับคันสีน้ำเงินนะครับ ไปพร้อมกัน 2 คันนี้เหลือระบบไฟยังไม่เสร็จ แต่ทีนี้ผมเอามาถ่ายรูปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวคันสีเทาดำนะครับ จะต้องไปส่งจะต้องขึ้นรถส่งรถนะครับ ช่วง เย็นกว่านี้นะครับ ก็เลยเอามาถ่ายรูปหมู่ก่อนนะครับผมโอเค ทีนี้เมื่อกี้เนี่ยครับผมพูดถึงคันนี้ 3 ตัน คันนี้ 2 ตัน คันนี้ 2 ตัน คันนี้ 1 ตัน คันนี้ 1 ตันดัมคันนี้ 1 ตันดัมนะครับ คันนู้นไม่ดัม1ตันนะครับ มี 2 คันสีฟ้ากับสีเทาดำที่มี ที่ขึ้นดัมเอาไว้นะครับ เป็น 4x4 นะครับ ที่เหลือนะครับก็เป็น 4x2 ทั้งหมดขับเคลื่อน2ล้อนะครับ เห็นไหมครับว่ารถนะครับจะหน้าตาคล้ายๆกันมีรายละเอียดที่แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูพอดีมีรถเยอะนะครับ เราก็จะให้ดูนะครับว่ามันแตกต่างยังไงคันแรกนะครับ ที่ผมบอกเป็นรุ่น 3 ตันนี่3ตันมันต่างจาก 2 ตันยังไงนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับที่เห็นได้ชัดนะครับ ก็คือระบบเบรก นะครับ อันนี้เห็นไหมครับเป็นหม้อลมเบรก ถ้าเป็นรุ่น 2 ตันนะครับ ก็จะเป็น ไม่มีหม้อลมเห็นไหมครับ อันนี้คันเร่งนี่เบรกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ รถนะครับของ etan4u จะไม่มัดรวมไปหมดเลยนะครับ เอา 2 ตันไปใส่ 3 ตัน เอา 1 ตันไปใส่ 2 ตันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ สิ่งที่จะต้องตามมาจากน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นเบรกนะครับ แหนบ3 ตันแหนบ 2 ชั้นเห็นไหมครับ ถ้าเป็น 2 ตัน ก็จะเป็นแหนบ แค่ชั้นเดียว นะครับ ก็จะเป็นแหนบแค่ชั้นเดียว นะครับ เบรก แหนบ เกียร์มาดูเกียร์ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นถังพักลมนะครับ เพราะว่าเขามีหม้อลมช่วย ปุ๊บเห็นไหมครับเกียร์ ก็จะเป็นเกียร์ใหญ่นะครับผมเป็นเกียร์เสื้อเหล็ก ถ้าเป็น รุ่น 2 ตันนะครับ ก็จะเป็นเกียร์เสื้อมีเนียมนะครับ เป็นเกียร์กระปุกขึ้นมาจากเกียร์เลยก็เหมือนรถปิกอัพแต่ถ้าเป็น 3 ตันนะครับ ก็จะเป็นเกียร์โยงนะครับ มันจะมี safe เกียร์นะครับ ทีนี้มาดู รุ่น 1 ตันต่อมานะครับ ผมไปแบบเร็วๆนะครับ เพราะว่าหลายอย่างเรารีวิวไปหลายรอบแล้วเพื่อไม่ให้น่าเบื่อนะครับ เห็นไหมครับว่าไอ้คันสีเขียวมันยาวกว่า ไอ้คัน 4x4 นะครับสีเทาดำกับสีฟ้านะครับมันยาวกว่าเพราะว่ากระบะมันนะครับผมมันไม่ดำกระบะมันยาว2เมตรเห็นไหมครับรถก็ยาวต่างกันเห็นไหมครับทุกอย่างเนี่ยเวลาเราคิด option ให้ลูกค้าเวลาเราคิดเงินเนี่ยมันมีเหตุผลนะครับรถก็จะ มีสิ่งที่แตกต่างกันไปนะครับกระบะยาวขึ้นนะครับไม่ใช่กระบะอย่างเดียวที่จะยาวแชสซีต้องยาวขึ้นอะไรต้องยาวขึ้นนะครับ ดังนั้นนะครับผม การรีวิววันนี้ก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเห็นภาพได้ชัดขึ้นนะครับเห็นไหมครับว่า ไอ้คันกระบะ2เมตรนะครับรถมันจะยาวกว่าแล้วถ้าเป็นเบาะนั่งตอนนี้เนี่ยที่เราเห็นเนี่ย4คันตรงนี้นะครับเป็นเบาะนั่งยาวถ้าเป็นเบาะนั่งแยกนะครับเบาะคนขับแยกที่ปรับเดินหน้าถอยหลังได้หัวก็จะยาวกว่านี้นะครับตรงช่วงหัวคนขับนะครับตรงนี้ เพราะว่า ระยะห่างตรงนี้ครับมันต้องไกลขึ้นเพื่อปรับเบาะ ก็จะยาวขึ้นนะครับมันไม่ใช่แต่ที่เราต้องเพิ่มแต่เบาะอย่างเดียวนะครับที่เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับสิ่งที่เราต้องเพิ่มก็คือในเรื่องของแชสซีที่ยาวขึ้น โครงหัวเก๋งที่ใหญ่ขึ้นนะครับต้องขยายไปทั้งหมดนะครับ อย่างคัน สีน้ำเงินคันสุดท้ายนี้นะครับเป็น 4x2 แต่ ลูกค้าให้ทำล้อเหล็กด้านข้างนี้นะครับผมเห็นไหมครับก็จะมีล้อเหล็กนะครับซึ่ง ตัวนี้จริงๆแล้วนะมันเหมาะกับโคลนเหลวๆนิ่มๆนะครับมันเหมือนอยู่ในนานะครับโคลนเละๆถามว่าจริงๆแล้วการใช้งานของสิงห์ลุยทุ่งเนี่ยเราวิ่งอยู่บนถนนนะครับเราวิ่งอยู่ที่ถนนธรรมดานี่แหละซึ่งในหน้าฝน นะครับ มันแฉะเละลื่นนะครับมันติดนะครับ เส้นทางที่เราเคยขน วัสดุนะครับพืชผลนะครับมันเละเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องใช้สี่ล้อช่วยกันตะกุยนะครับแต่ก็แล้วแต่นะครับเราก็ให้ลูกค้าเลือกนะครับตามการตัดสินใจของลูกค้านะครับวันนี้ก็ สั้นๆนะครับความแตกต่างของแต่ละรุ่นผมก็อาจจะตกหล่นอะไรนิดๆหน่อยๆเพราะว่าค่อนข้างรีบแล้วไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินนะครับผมโอเคขอบพระคุณนะครับที่ติดตามขอบคุณครับสวัสดีครับ